แต่ก่อนจะเข้าคลิปครับผม ผมก็ขอขายของซะหน่อยครับผมกับเกรเน่แบรนด์ธัญพืชอร่อยที่เอื้อมถึงได้ ตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ครับ กับเกรเน่ plus อัลมอนด์คุกกี้ผสมธัญพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตอัลมอนด์แป้งสาลีไม่ขัดสี สูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาลครับผม มีด้วยกัน 2 รสชาติ cranberry white chocolate chip และ cookie and cream หาซื้อได้แล้ววันนี้ครับ ที่ 7-Eleven ทุกสาขา 20 บาทเท่านั้นครับ และเมื่อซื้อครบ 300 บาทครับ พิเศษสามารถนำไปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ g r e n e Snack ด้วยครับ ด้วยการนำใบเสร็จ 7-Eleven ออนไลน์หรือว่า 7 Delivery ไปแลกได้เลยครับ แต่ถ้าบอกว่าคุณซื้อเกรเน่แล้วมาจากเพจ Light Fury ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากเลยครับแต่อย่าไปบอกพนักงานเซเว่นนะ บอกแอดมินเพจครับผม หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ หัวเรียบร้อยแล้วตรงนี้ เลนล่าง 23กำลังโดนไล่อยู่ครับผม 3 รุม 1 ด้วย แล้วก็รีสเตนอย่างช้าๆ จะผ่านไปได้ไหม เพราะเจอเขา body block ครับผม ค่อยๆ ตายอย่างช้าๆ กด stick ยื้อแล้วแต่ก็ไม่พอครับผม เจอบลอดกระเนตปลาใส่เรียบร้อยบ็อกซี่เก็บ kill อินเสเนียตัดไปนะ ส่วนด้านล่างกระทืบหลับแล้วมีคิวมาซ้อนนะผม มาจากประตู ทอเซตให้ 23 เก็บคิวไป สตาร์ทมาดีมาก ๆ ครับสำหรับ talon เกมนี้ จำวันที่ liquid เจอ talon ได้ไหมแล้ว talon เล่นเฟลสวอยแล้วแพ้ ขาด damage ครับ แล้วถ้ามาเจอไปก็คือขาด damage แน่ๆรูบิกก๊อปเซิร์กไปได้นะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ที่เปรตมาเว้ย talon เลยมาโอ้โดนโคโน จับแจ๊บโดยเฉพาะครับผม จัดการแจ๊บได้ตรงนี้ใส่กันตายให้นิชาอีกนิชารับ skill ไปเยอะ แต่ว่านิชายื้อเวลาสู้ต่อได้นะ ตรงนี้เขาคิดว่าจะตายครับเลยไม่จ่าย ulti ทิ้ง trade กันไปครับตรงนี้เมเก้เกือบตายโดดหนีได้อีกโอลิต้องกระทืบโซนหน่อยแล้วกระทืบโซนใส่แค่วิ่งจุกเท่านั้น ในขณะที่ด้านหลังมีเขาโตกับคิวอ้อมไปจัดการเมเก้ผมแล้วใส่พยายามจะเอาโอลิแต่ติดเลน drop ครับผม3ตัวคอทีม liquid ตายหมดเลย ได้มาแค่ดาร์คเซียแจ๊บแค่คนเดียวอ้าวแต่คิวมาตัดคลิปมันลึกเกินไป พยายามยื้อไว้ครับผมอวทอส combo แต่เจอนิชาบึ้นบึ้นรถมาจับขากลับแล้วก็เสียคิวไปครับทำอะไรไม่ได้เลยเอ็กโคเซเบอร์ไซมาแล้วที่จะไปเป็นบัตเตอร์ฟลาย ดูดิ ก็แค่ตีป้อมตีป้อมตีป้อมไปเรื่อยๆผมตรงนี้คิวมาลึกเจอก๊อปอวาลันซ์ คิวมีปัญหากับ skill ของตัวเองนะใส่ตามมาช่วยเลยผมจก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 ไปเรียบร้อยแต่เลชั่นขอ assist ครับผมจากเมเก้ น่าจะซื้อเวลาได้นะเพราะว่าตอนนี้เหลือ4-5 กว่าคิวจะกลับมาเติม Aegis ก็น่าจะใกล้หมดพอดีครับเหมือน Talon จะเล่นได้แค่นี้ โดน chrono แต่ damage ล่ะ โอ้โห damage ยังคงจืดชืดเหมือนเดิมเลย เหมือนตอน Talon เล่นเจอ Liquid เลยครับผม โอ้ยโดนก๊อป Faceless Void โดย Faceless Void player ตัวจริงครับผมมันคอแบชครับผมแล้วมันโดดมาไล่จี้จน BKB เมเก้หมดครับผม คุณไม่ใช่ Faceless Void ตัวจริง Faceless Void ตัวจริงมันมีพลัง Grandmaster tier แฝงอยู่ มาแล้วครับแจ๊บเข้าไปเปิดให้ ต่อยให้ปุ๊บวางวอต้องฆ่าแล้ว เรียบร้อยพอ morphling มาทุกอย่างเป็นอันเคลียร์เว้ย BKB วิ่งไต่ขอบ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 โดน Searing Chains จับผมพยายามดูดเลือดสู้เรียบร้อย Broodmother ตายที80 วิ ผมแต่อะไรมันมาแล้วคุณแม่มันเรียกไฟไม่หยุดเลยแจ๊บบอกว่าเลนขวาต้องกันกลางก็ต้องกันวางวอ กด Fortify แล้วต่อยแล้วไฟโรชานล่ะ Talon หยุดตีโรชานครับ23ก๊อปโอ้โห23ก๊อปเสร็จปุ๊บเอาวอทอสคอมโบไม่เก้เกือบตายแต่มี BKB ใส่กันเวทให้กันตายแต่ไม่มี23อยู่ในโคโนนั้นและโคโนนั้นได้แค่คิวได้แค่ support เท่านั้นได้ผมโอเค23ไล่ที่ต่อที่เมเก้อินเนียวางฝนฮิวไว้แต่23โดนรถชนชนแล้วชนอีกแล้วชนจังหวะจ่ายซานิกด้วยแย่แล้วครับไม่ได้ตีเลยไม่ได้ตีเลยครับตรงนี้มีกระทืบหลับจากโอลิช่วยเบรกไฟไว้ให้แต่มีโคโตที่โดนแบชเชอร์โดนรูท
Barracks are under attack. Radiant's bottom barracks has fallen.
เอาวิญญาณตามติดบ็อกซี่23โดดไปตะคุบบ็อกซี่บ็อกซี่มีฟอสมีกิมเมอร์อีกแล้วมีเคสรูนนะผม คิวเปิดใส่โอ้โหแล้ววัดคุบต่อยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเชนซีซีแบบท่ายากมากเมเก้เกือบตายครับผมแต่น่าเสียดายที่ไม่ตายเมเก้กำลังสู้กับร่างปลอมตัวเองในวอลอยู่ส่วนพระโดนปลดประกันไปแล้ว23ล้วงพระครับผมพระใส่กันตายตัวเอง23ออกได้หรือเปล่าเอ่ยตรงนี้กระสุนน้ำแล้วก็จัดการทางด้านของเมเก้ไปได้เมเก้เสียจิสครับผมและพระนั้นโดดหนีไปอีกโอ้โหต้องตามล่ากันสุดขอบโลกแล้วโคโนไปโดน23ใช่เลยครับเมเก้ จากโคโนขอบเพื่อช่วยพระทีมตัวเองแต่ว่าไม่โดน โอเค ใส่บอกถึงเวลาอีกแล้วสินะถึงเวลาของฉันอีกแล้วที่จะต้องไปแบก แจ๊บแวคคุบโอ้โหเจอตัวใหญ่แต่ว่าคิว stun ไม่โดนนะผมมันจ่าย skill ไปคนละที่เมเก้มาแล้วหามุมโคโนแต่ ยูเซปเตอร์หลบซื้อเวลาไว้23ก็เป็น เฟเลสวอยเหมือนเดิมแต่อะไรจ่ายโคโนไปแล้วเสียเวลากับไทนี่เยอะมากครับกว่าจะฆ่าไทนี่ได้และแลกกับใส่โอ้โห คือเปิดใส่ไทนี่ไทนี่ยูหลบเสียเวลาตีแล้วเจอ23มาไล่จี้เมเก้ Refresher แล้วครับจะเอา23 23กำลังประมาทประมาทประมาท ระวังโคโนรอบ2ฮึบมาแล้วแต่ว่ามุมยังไม่ได้ยังติดสกาดีอยู่เอายังไงดี Waveform support โดนล้วงแล้วด้านหลังมีคนตกเข้ามาจี้ support อีกพระต้องใส่การตายให้กระทืบหลับตัดเพลสบอยอย่าไปยุ่งกับมันเพลสบอยแล้วแวคคุมตรงนี้โดมโอ้ no ได้เป็น sup อีกแล้ว ได้ sup แต่อะไร23 stun อีกใน3 2 1ปึ๊บ stun อีกตี โอ้ย damage กันช้าๆด้านหลังล่ะสู้กันอยู่ครับผมเอมเบอร์ไล่จี้แต่ว่าไซจัดการแจ๊บไปแล้วและนิชาหันมาสวอตแบทเชอร์ผมจัดการมิโคโตะอีกหนึ่งคนและเรียบร้อยครับ damage ที่มันไม่ตายดิ อ่ะบายมาครับเป็นเอมเบอร์ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ม็อบไฟนะกด Fortify ยื้อไว้ปลาแลมนั้นมาขู่ครับผม แหลมนั้นมาชัดโอ้โหแล้ว back toss มาได้ใส่ก็เลยบายหมดเลยครับผมจังหวะนี้เรียก fight ใส่จาก BKB แล้ว3 2 1 BKB หมด23กอฟเฟเลสวอยโดดมาจี้ใส่ใส่มีการตายจากพระแล้วบึ้นบึ้นตามกันเข้ามานิชาแต่อะไรเลี้ยวรถแล้วครับผมตอนแรกจะบึ้นบึ้นมาช่วยแต่เหมือนจะรู้แล้วครับว่าปล่อยตายดีกว่าแต่อะไรเดี๋ยวก่อนนะ carry แล้วโดนด้วยนะเว้ยตอนนี้ปล่อยตายจริงๆเหรอใช่ครับผมปล่อยตายครับ บังคับ BKB อ้าวจ่าย BKB แล้วแต่โดนเฟเลสวอยตัวจริงเคาะแบชครับผม วิ่งมาต่อยอีก BKB หมดแล้ว ใส่กิมเมอร์ยื้อใส่กันเวทยื้อ สุดท้ายไม่รอดครับเมเก้ กำลังจะโดนบังคับ buyback คืนเหมือนกันนะ โอ้โห creep เข้าป้อมสี่เกือบแตกโอลิโดน creep ลุมล้อม แล้ว fight ยังไม่จบครับผม คิวตามมาจับได้ได้เป็นนิชาบ็อกซี่ มียก save อยู่นะยก save แล้วหนึ่งจังหวะ23มาดักข้างหน้านิชา จ่าย roll up ulti จะมาใน10วิสวัสดีลงไฮลงโลกาวแชปเช็คปุ๊บ3 2 1สวัสดตามต่อแล้วต่อยได้ครับยับตรงนี้จับได้นิชาเรียบร้อยไม่มี buyback ครับนิชากับใส่ อ้าว warp มาข้างบนเจอนิชานิชารีบ roll up แล้ว23โดนเมเก้โฟกัสนะผมโคโนโฟกัสแบบเต็มที่แต่อะไร damage ไม่พอ จ่ายโคโนจ่าย BKB นะแย่แล้วครับต้องถอยแล้วครับตอนนี้แล้วมิโคโตะ ตายแต่วาง Remnant ไว้ buyback มาเติมได้อยู่23ยืนตีสู้หัวใส่โอ้แล้วตัวสวอตที่3คิวอวาทอส combo มิโคโตะพุ่งมาแล้วโดน Hex ตรงนี้23 Waveform หนีไปก่อนกด Refresher เพื่อจะไปต่อแต่23ตัว bash ไม่หยุดเลยหาปูนกระชากด้วยสุดท้าย23จะไปไหวแล้วครับผมแต่ยังได้อยู่ Waveform หนีและมีเพื่อนๆตามมาช่วยครับผมไม่ให้โฟกัส23ต่อส่งชิ้นให้23กินปืนเลือดกลับมาครับผม เฟสวอย Refresher มาแล้วแล้วมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะคือ Talon ไม่มีข้อมูลนี้มาก่อนเว้ยอยู่ๆก็จะโดนโลชานไม่ใช่โลชานโดน Refresher และโคโนรอบ2คนที่น่าจะโดนเนี่ยคือคนที่ buyback มามีโคโตะครับผม คิวเข้าไปเปิดปุ๊บ กระทืบหลับเซตต่อแล้วโดม3เล็ง damage ตีคิวคิวตาย buyback ครับผมและมีประกันชีวิตอ่ะแต่ว่า Aeon Disk นี้โดนล้างครับโดยโนรีไฟ ยังไงต่อ Waveform ไปฆ่าเมเก้เมเก้ไม่ได้กลับขากลับแล้วเปิด BKB เร่ง damage ฆ่าตะพะใส่กันตายครับผม23เลยไม่สามารถพิฆาตเมเก้ได้ แจ๊บโดน Hex แต่มีเซิร์ฟครับผม reset ถอยไป23พุ่งมาอีกแล้วมาที่นิชาอาวารันเซตให้เพื่อน23ตี23ก็มาเป็นเฟลสวอยและแบ็คคุ้มมาได้มา2ตัวผมรูบิก buyback ทางด้านน้องแฟนโกได้ back ครับผมแล้ว Waveform ไปเล่นบนน้ำพุเลยจัดการเมเก้ตัวใหญ่ได้แล้วเมเก้ตายไม่มี carry แบบนี้เหลือใครอะคนแบกคนสุดท้าย ใส่นั่นเองครับผม แต่อะไรโอ้โห back toss ครับผมไปเอาใส่ออกมาจากบ้านด้วยอยากแบกมากก็มาแบกเร็วตอนเนี้ย เหลือกัน5-3ผมทีม Liquid กับ carry ที่ไม่ใช่ carry จริงๆใส่ทำไงใส่มาตีบ้านแย่แล้วเบดเลสเบดเลส กด Fortify Fortify ฝั่งของ Talon ไม่มี Fortify ครับผมต้องกลับมากันนะหรือจะวัดตีไปเลยโดนทับตีอีกแย่แล้วใส่มันจะชนะแล้วครับผมใส่จะชนะแล้วแค่ตีบ้านเท่านั้นโอ้ my god โอ้ my god มันออกมาแบกจริงๆเขาออกมาแบกจริงๆครับ morphling ตัวตีบ้านโดน Oracle Disarm